ครับภูเก็ตไม่ไกลกว่าเชียงใหม่
เลยต้องอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อไป
ภูเก็ตไกลกว่าเชียงใหม่ ไกลกว่านะไกลกว่าหน่อย
ไกลกว่าสองเมตร
แพงครับ เอาหมกเผ็ดปะ
สองพัน
ไม่เผ็ดอร่อยมาก
ถ้าจอง
ไปกลับ
มีแบบที่แบบถูก
เฮ้ยไอ้ไอ้
ไปกลับหรือว่า
นี่เป็ดใช่ป่ะ
บางยี่ห้อ
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
อร่อยมากเป็ดนุ่มมาก
วันนี้ เลยอะ
อันไหนเป็ดนะครับ
ที่มันเป็นก้อนๆในลาบอะ
ไก่
เอาไก่เหรอแล้วว่าเป็ดนะ
เป็ด
เป็ด
มันนุ่มมาก
ปู
เอาลาบเป็ด
ชอบเป็ดอร่อยมาก
ไก่หรือเป็ด
เป็ด
เอาเป็ดลาบเป็ด
ไก่หอม
หมูหมึกกุ้งไปก่อนปะ
ไก่ชัวร์แต่เขาเขียนผิด เป็ด
เนื้ออาร์ฟ
แลมเหรอเนี่ย
แกะอร่อย
โอ้เผ็ดว่ะ
เนื้อ
ลาบหมูขนาด
ปาร์ตี้เนื้ออัพทอดกลับบ้านไหม
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
พี่ต้นเป็นไร
เออ
พี่ต้นกลัวเม็ดปลาทอง
สกปรกอ่ะ
ต้นอยู่นี้ตลกนะ
ใช่ใช่พี่ต้น
มี
เราอยู่ในบ้าน
มีช็อตตลก
เอาหมกเอาหมก
ไม่บอกว่า
อืม
เดี๋ยวจะไปเอาความร้อนเลย
อ่อนมาก
น้ำใครไม่รู้อ่ะ กินได้ไหม กินแล้วไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ของเขา
หมายจริง
ขาดปั๊ม
ออกไปแล้วอยากทำแนวเพลงอะไรอ่ะ ตึง
ตัวคุณของแก
อยาก
คนถามว่าออกไปแล้ว
ฝันว่า อยากทำแนวเพลงอะไร
จะทำนาเพลงอะไรดี
เออครูแก๊ปว่า
แนว
ไหนดีอะ
อยากทำแนวเพลงอะไรดี
หืม
โอ้โห
เพลงป๊อป โอเปร่า
แม่
ผมครับผมทำเพลงบรรเลงได้ไหม
ได้ดีร้องร้องเพราะๆนะ
เอาทำกันเลย
พี่น้ำแข็งเหมาะกับแบบอะไรที่มันบอยแบนด์บอยแบนด์
อ่า
กับพี่กรีน
แข่งกินต้นนะ
ใช่แข่งกินต้น
เต้น
บอยแบนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทย
ระบาด
แข่งกินต้น
แล้วเต้นกันสะบัดเลยนะ
ไอ้กินเต้นตรงกลางเต้นจูเลียตไอ้ต้นเต้น Sorry ฮะพี่ก็เต้น Again อยู่ข้างๆ
การเต้นแนวใหม่
เต้นในเพลงเดียวกัน
การเต้นแนวใหม่คอนเซปต์เราครับการเต้นทำไมต้องล็อกตัว
เต้นยังไงเต้นเต้น ไม่ห้ามเต้นพร้อมกัน ไม่ต้องล็อกห้ามพร้อมกันด้วย
เออ
ห้ามเต้นพร้อมห้ามเต้นล็อก
ห้ามเต้นพร้อม
ทำไมต้องพร้อม
ห้ามเต้นดีอ่ะอะ
การที่เราจะทำอะไรควรจะไม่มีกรอบหรือเปล่า ล็อกมันทำไม
ร้องก็ร้องก็ห้ามดีอะ
ล็อกมันทำไมโธ่
จังหวะใครจังหวะมันด้วย
นี่มันทะลุกรอบเกินไปเนี่ย
เอามันตลกจริงนะ
คนดูได้สามารถเลือกดูได้หลายแบบด้วยว่าแบบ
ใช่ไหม
เออไม่ต้องเต้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
เป็นจอสามจอแล้ว
หนึ่งคอนเสิร์ต
มี สาม
three three in one ครับชอบแนวไหนดูคนนั้นครับ
แต่เล่นพร้อมกันเลยนะ
อืม
ซ้อมทำไมไม่ต้องซ้อมด้วยใช่ไหม
เพลงอะไร
เล่นไปเลย
ไว้
แต่งเพลงมาเข้าห้องอัดขึ้นไปเลย
แต่งตัวคนละแบบ
ชีวิตดูง่าย
เพลงหวานนี่ก็เข้าดีเนาะ
อ๋อ
ครูไม่ไหว
แล้วผมก็
ได้
แล้ว
เห็นในห้องอัดมันมีโปรแกรมแบบพอร้องไปใช่ป่ะมันก็จะแบบดึง
อะมันได้เลยอะ
หนูชอบแนวแบบพี่หวัง
เสียงให้เข้าคีย์อ่ะ เขาเรียกว่าไง
เหรอ
ป๊อป
เออ
ก็เหมือนเสียง
ป๊อปเคป๊อป
ในพวกเพลงที่เราร้องๆกันเนี่ย
ฮิปฮอปเลย
อืม วีคที่แล้วนี่สู้ตาย
เสียงก็จะออกไปเหมือนกันนะ ถ้าไม่ไหวแล้ว
โปรแกรมจากห้องอัดวินเทจป่ะ
ครูชื่อไหมล่ะ
แต่ความคิดเปลี่ยนได้นะ ผ่านไปห้าปีนี่อาจจะแบบโอ้โห
เป็นห้องอัดเก่าๆฮะ
ไม่เก่านะ
หมอล
เป็นแนววินเทจ
แนวดนตรีเอาไว้ไหม เฮ้ย ดังแล้วรวยนะเว้ย งานเยอะนะหมอลำเนี่ย
ำก็กินของหวานอะ
อะไรนะ
กินของหวาน
ครูกินน้ำอุ่นกลัวตามมาเกฟ แต่พอดีแกกินน้ำเย็นอะ
โอ้
ซึ้ง
พูดแกว่า
ตึง
เห็นครูพกเป็นหม้อเป็นหม้อไป
แต่เราไม่กินน้ำอุ่นนะ กินสำหรับบางคนกินน้ำอุ่นแล้วแบบ
หนูกินแล้วเหนียวคอ
สะอาดคอแบบสะอาดคอเกินไปอ่ะมันแบบ แล้วมันจะเป็นรู้สึกอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
หนูกินแล้วหนูเหนียว
สะอาดคอแล้วดีนะครับ
มันต้องต้องกินน้ำคำ
มันคลีนเกินไปแล้วมันก็เลยแห้งอะค่ะ
เหรอครับ
น้ำแข็งบอกต้น
ตัวอะไรกินน้ำคำ
ก็กินน้ำธรรมธรรมดาหรือน้ำแบบเย็นนิดๆ
น้ำเน่า
ฮะ
น้ำเน่าน้ำคำ
น้ำคำคือน้ำเน่า
น้ำคลองอะไรเงี้ย
น้ำคำหนักกว่าน้ำคลองไงน้ำสีดำดำ
ข่าวแล้วก็
ตูน
ชอบหลายตัวมาก
ดูไอดอลแต่ละคน
แอลแล้วก็ใครเยอะแยะ
ก็ไอดอลพี่ต้นชาย
จะใช้ชีวิตตามได้ไหมเนี่ย
แต่ก่อนตอนเด็กๆชอบจาพนม
ตัวนี้จ้านะจ๊ะ
เปลี่ยนมาเป็นเจ็ตลี
อ๋อรู้แล้วแต่ก่อนชอบจาพนมแล้วแขนหักไปครั้งหนึ่ง
บัดดี้ บัดดี้เคยเล่าให้หนู เออแขนหักเออบัดดี้เคย
เลย
ตอน
เล่าให้
เปลี่ยนไอ
แรกอะเจ็ต
ฟัง
ดอล
ลีก่อนตอนแรกชอบเจ็ตลีเรื่อง The One เจ็ตลีที่มันเล่นเรื่อง The One
รู้จักพี่น้ำแข็งว่า
แล้วตอนเด็กๆ
ชอบ
นั่นแหละคือไอดอลของเกล
ชอบเล่นชกต่อยกับเพื่อนแน่เลย
ใช่ตอนแรกไอดอลคนแรกเจ็ตลี
ไอ้เราไม่ต้องแข่งใครปะ ไอ้กิน
เจ็ตลีแล้วก็
ถึงว่าหน้าคล้ายๆกัน อีปอ
เจ็ตลีแล้วก็จาพนม
อีปอมันก็มันแย่หรือเปล่า
เราเป็นแย่
มันแย่ที่น้ำแข็งจะสื่ออะไร
ทำไมต้องแย่
แย่มันเป็นยังไงวะ
เพราะมันห้ามไม่ฟังแย่
ไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่บ้า
โดนกับดัก
ไม่ฟังแย่เพลงบอยเหรอครับ เฮ้ย
แย่ แย่มันกระตอนกระมันกระตองกระมันกระตองกระตองแย่
อ๋อกิ้งก่าเหรอ
คุณ
จิ้งเหลนเหรอ
แกไปแล้วครับ
พี่ต้น ผีมาทอง
ผีไปทอง
ผีกระตอง
แล้วไม่กินสตรอเบอรี่เหรอ
คือถ้าเห็นแล้วมันไม่อ่านแต่พอพูดแล้วมันเห็นภาพอ่ะ กินไม่ลง
เมื่อก่อนกินเข้ามาแรก
บัวลอยใส่ลุง
หลัง ลื่นแล้วนิ่ง
อะไร
เด็กบ้านนี้
ช่วยอย่ายุ่งกับชีวิตเขาบ้างได้ปะ
ไม่เขานึกว่าแกจะเอาบัวลอยมาราดอันนี้
เขาหลังไม่ต้องชวนกินนะช่วยกินคนเดียวแล้วก็แยกจานกันก็ได้
เมื่อวานกินหมดยังอะแกเปิดพิเศษอะ
ก็ให้มา
เออเกฟไม่ยอมกินให้หมดมันเปลืองโคตรเปลือง บัวลอยถ้วยละร้อย ใส่
ไม่ถึงสามห้าบาท
เอ๊
แล้วทำไมเหรอ
อะไรของพี่ต้นอะ
อะไรต้น
กินเปล่า
เฮ้
เอ้ทำได้แล้วเอ้
ไอ้แก้ว
ต้องเดินท่านี้ด้วยนะ เอ้
เฮ้ย
คืออะไรไม่เข้าใจแต่ละคน
ไปแล้ว
เนยเวิร์นเวิร์น
เฮ้ย
ไม่มีเป็นไม่มีเป็นแกล้งต้นก็ได้
แก้วใครอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เออ
เราค่อยดูพี่ต้นจะเฮ้ย
ขอบคุณค่ะครูแก๊ป
อะไรใส่เฮ้ย
เป็นลูกศิษย์ครูแก๊ปนะคะ
ทำไมต้องมาใส่อ่ะ เป็นสีสันเนี่ยเหรอ
แม่รู้อ่ะ
ค่ะ
พ่อครับ
เพิ่มความอ้วนไปอีก
ยังไม่พออีกเหรอ อ้วนเท่าไร
เอฟประกาศสงคราม
อ้วนเท่าไรก็ยังไม่พอ
เจ้าอ้วนมานี่
เออเกมร้องเพลงนี้นี่หว่า
อ้วนเท่าไร
ได้ค่ะ
ก็ยัง
จำได้
อยากจะเป็นคนหาเธอ
อยากจะเป็นคนดีของเธอ
เหมือนที่คุณเคยลองกันเมื่อกี้
ปรารถนาจิตเธอละจี ไม่ได้ว่าเกฟหมายถึง
หายแล้ว
ในที่เธอ
เจ้าอ้วนมานี่ดิเจ้าอ้วนกัดดาดาดา
ฮะ
อะไรนิว
ภารกิจต่อไป
อะไรคนละเพลงเกฟ
เจอกันนะครับทุกคน
บอกแล้วไง
ครับสวัสดีครับ
ตามด้วยนะ
อะไรคะ
รู้นะ
ครูแก๊ปไปกลับยังไงคะ
ฮะ
แก๊ปเดิน
มันจะไปส่งเขาเลยแก
แก๊ปเดินกลับตลิ่งชัน
ไอเนี่ยรถสามล้อเด็ก
ครูแก๊ปบ้านครูแก๊ปอยู่แถวไหนอ๋อ
ทำไมสวัสดีตั้งเงี้ย
เย่
แกสวัสดีค่ะ
ต้องโน้ตนี้ด้วยนะ
หายไวๆนะคะครูแก๊ป
ไม่เคยเพี้ยน
เย่
ตอนตามเลย
ครับสวัสดีครับผม
ครูแก๊ปพูดไม่ชัดเมื่อกี้
สวัสดีครับครูแก๊ป
อร่อยนะ
เมื่อไหร่ครูกบจะออกมา
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอา
ช่วยเอาไปไกลๆได้ไหมเอาอะไรมาเขียนในบัวลอย
ออกไปนิว
ไปค่ะ
บ้าไปแล้ว
ทำยุ่งกับบัดดี้
พี่ปอถึงแล้ว พี่ปอข้าวเหนียวมะม่วงร้อนหน้าเลยค่ะ ยักหน้าเลยอ่ะยักหน้าเลย
เอาสิ
เอาสิ
บอส บอกกี่ทีละ
เอาสิ
เอาสิ เอาสิ
เซ่ฝันดีที่สุดจากคนอื่นนะคะว่าฝัน
งงว่าฝันดีที่สุดคือ
เกิดมาไม่เคย
คือที่ที่เมื่อวานก่อนนอนไม่หลับคือไม่คิดฝันดีที่สุดคือ นอนอยู่อะฝันดีที่สุดคือ แล้วป่ามันนอนอยู่อะ ป่ามฝันดีที่สุดคืออะไรวะ
ฝันดีกับรักที่สุดว่า
วันนี้กับคนอื่นไงวันนี้ที่สุด
แต่นิวกับพี่บอยก็เหมือนกันแหละเมื่อคืนนิว
อะไร
ไม่เขียนอะไรให้ใครเลย แต่เขียนให้พี่บอส
อะไร เห็น
ต้นจะมาสร้างไหนมั้ย ก่อนนอนเราเล่านิทานให้ฟัง
นอนตัก
เล่านิทานให้ต้นฟังก่อนนอน
นอนตีตู
เดี๋ยวหาเหาให้ผมก่อนนอน
นอนตีตูดเลยเหรอ
นอนซะนอนซะเถิด
นอนหาเหาให้
ลู กเออ ต้นจ้าแข่งรักต้นนะจ๊ะ จุ๊บจ้า
ไม่รักให้เราเรียกรักแห่งโรงเรียน
รักแห่งอะไรรักแห่งแมกโนเลีย
เหมือนเด็กทำครูทำตาม
ก่อนนอนก่อนนอนต้องหยอดคำหวาน มีหน้าทำไมพี่ถึงชื่อแข็งเพราะพี่ทำผมแข็ง
พี่นุ่นเอาหัวมุดโต๊ะเล่นเลย
อะไรอะ
อะไรวะเฮ้ย
อะไรนะ
คืออะไรวะเฮ้ยมันคือลมหรือเปล่าที่อ่อย
พี่ต้นบอกว่าอะไรนะ
ความหมาย
โอเค
มันแบบ
ตัดเข้าโฆษณาแล้ว อาหารอร่อยนะ สนับสนุนด้วย
จะพูดว่าอะไร
นี่
กินนารี
พี่ต้นแบบ
น่ากินนะของพี่ต้นอ่ะ
เอาไหม
เอา
ไม่น่ากิน
ไม่หมด
เย่
เย้
อุ้ยน่ากินมากมันเป็นวุ้นอ่ะ
เฮ้ยนิว
เอ๊ะ รำคาญแล้วนะ จะโกรธแล้วนะแก
จะกอดแล้วนะ
โมโหนะ แม่เราไม่ให้ว่าใครนะ
อะไร
อะไรเริ่มเริ่มเริ่มเจอ
นิวกลับไปนอนเถอะ
พี่ปัญหาสมองแล้วตอนเนี้ยโอ๊ยเก็บคือแบบ
เป็นกันหมดบ้านแล้ว
คือแบบนิดนึงได้ปะ
ครูก็เป็นไปด้วยครับ
ผมว่า
ฉันก็แค่ถามว่าอะไรเหรอแค่นั้นเอง
อ๋อไม่ครับหมายถึงตอนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วครูเป็นคนนำเข้ามา
ครูก็แบบ ไปหมดแล้ว
ได้รับจากพรุ่งนี้ไปฉันจะสอนเครียด
โอ้ ไม่ไม่ครับ
แล้วก็เอง
คุณน้อยไม่ไหวแล้วเดินไปแล้ว
ครูกบมา บอกอย่างเงี้ย
ทำไมคะ
ครูกบไปหนักสุดแล้วครับครู
ทำไมคะ
กบ
ผมก็ไปแบบว่า
เฮ้ยแมนโด
เรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
ฉันจะเป็นวัว เฮ้ย
จะเป็นทำไม
นึกหน้าออกเลยอะตอนนั้น
หน้าเต็มใจเป็นวัวมาก
แต่จริงๆเห็นครูกบ
ชอบ
แรง
เห็นครูกบมุมข้างก็เหมือนแกนดอฟอะครับทรงผม
เป็นฝรั่งเหรอ
นี่เป็นเป็นเป็นไอ้นั่นก็ได้ แกนดอฟเป็นผู้ชาย
แอนดับเรื่องแฮร์รี่นะ
เห็นไหมไม่ใช่เลยเหรอเดอะลิงอะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแม่
รอดเลย
เปลี่ยนเป็นแม่มดขาวไม่ได้เหรอ
เรื่องอะไรอะ
ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องนา
เรื่องอะไรอะ
นาเนียเหรอครับ
เนีย